อันนี้ใครกินเอาไปเลย
ไว้ฝั่งนี้
อ้าว
อยู่ไหนเนี่ย
จิ้มกลม
ลาบยโสแล้วเนี่ย อันนี้เลยอันนี้ร้านยโส
อืมขม
น้ำจิ้มในนี้ขมใช่ไหม
อืม
ขมดีเพราะว่าเขาใส่ดีมา
อันนี้ก็น่าจะขมนะนะ
อ๋อ ยาวๆ ตรงดิ่ง
มาหามารอผู้บ่าวที่ริมฝั่งโขง
แป๊บนะคะ
อ๋อถ่ายวีดีโอ แล้วก็พูดใส่ไปแล้ว
ของดี
ของดีคือ
ม่วง
<laughs> โหทุเรศ
อร่อยมากเลย
อันนี้ไม่ใช่มะม่วงมุกดาหารนะ มะม่วงสระบุรี
ริมถนนด้วย
ริมถนน
หมูกระทะค่ะสองแถมหนึ่งนะคะ ส้มตำยำปลาเผาอาหารตามสั่งมีค่ะนั่งต้นไม้สบายสบายนะคะ
ได้เลยนะคะ มีโต๊ะว่างอยู่นะคะ
นี่นี่เดินเดินมานานแล้วยังหาถังขยะไม่เจอเลย
อืม
เนี่ย ของดีเนี่ย
อ่าใช่เดินติดมือมาเลย
เออ
อร่อยนะคะ นั่งได้เลยจ้า มากี่ท่านคะด้านล่างว่างนะคะคนสวย มีโต๊ะด้านบนก็มีค่ะเอ่อ
ร้านนี้ร้านนี้คนเยอะสงสัยจะอร่อย
เออโบขอเบียร์ให้อีกสองลังหน่อยดีโอ อ่ามาส่งอย่ากินเบียร์ทีเดียวนะ นั่งโต๊ะไหมคะคุณพี่คนสวย
อืม
ค่ะ
อือหือ
แต่แล้วก็เฉยๆ
ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกรถ
หลังจาก ที่เราเดินมาที่ร้านหมูกระทะเราก็มีเจ้าของร้านเขา
ขนเนาะ
กินหมูกระทะไหมคะเราก็รู้สึกเฉยๆพอเขาบอกว่า
คนสวยเลยอยากนั่งเลย
ทานไหมคะคุณพี่คนสวยอ๋อขอคิดดูก่อนนะคะ
<laughs> อยากจะนั่งเลย
ค่ะบุฟเฟ่ต์ผักห้องน้ำเข้าฟรีนะคะ
แต่ตรงนี้ ตรงนี้ก็คนเยอะนะตอนนี้ก็คนเยอะนะ
นี่ก็คือจิ้มจุ่ม จิ้มจุ่มริมโขง อ๋อ ไงล่ะกินจิ้มจุ่มริมโขง
อ่ะ
มีเพลงฟังอีก อ๋อ อยากอยากกินริมโขงแล้วกินในโขง
กินริมโขง
<laughs>
บอกเลยมาฉลองวันเกิด
อ๋อนี่มันฉลองวันเกิดอยู่
ที่ริมแม่น้ำโขง
<laughs> เนี่ย ขับรถมาสิบชั่วโมง
อยากมาฉลองวันเกิดขับรถมาสิบชั่วโมง มากินหมูกระทะสองร้อยเก้าสิบเก้า
ใช่เหรอ
โอเคนะหมูเขานุ่มดิ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมิวก็อยู่ที่วัดภูมโนรมนะคะ จังหวัดมุกดาหารนั่นเองค่ะ เป็นวัดที่อ่าสำหรับท่องเที่ยวนะคะ หรือจะมาทำมาทำบุญได้ท่องเที่ยวได้ว่าที่นี่เป็นอยู่บนเขาแล้วก็วิวสวยมากๆเลยค่ะ ถ้ายืนอยู่มุมนี้นะคะก็จะเห็น อ่าบริเวณจังหวัดมุกดาหารนะคะ ที่เป็นตัวเมืองแล้วก็จะมองไปเห็นไกลๆจะเป็นอ่าสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองที่ไปเมื่อวานนี้นะคะ แล้วก็ข้ามฝั่งไปอีกก็จะเป็นประเทศลาวแล้วนะคะ ก็จะเห็นเมืองเขาเต็มเลยตรงริมฝั่งโขงนะคะ ถ้าซูมไปใกล้ๆอาจจะเห็นแต่อันนี้ก็จะไกลนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้ามายืนอยู่จุดเนี้ยก็จะมองเห็นเลยค่ะ แล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ก็จะอากาศเย็นสบายเหมือนอยู่แบบเชียงใหม่เชียงรายเลยค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณสิบกว่าองศาค่ะ แต่ไม่แน่ใจว่ากี่สิบองศานะคะ ก็จะไปไหว้พญานาคแล้ว บ๊ายบาย
ครับ อันนี้ผมมาขอพรนะครับ แก่องค์พญา นาคราชมุกดามหามุนี อันนี้เราลอดท้องพญานาคนะครับ ช่องที่หนึ่ง
ช่องที่หนึ่ง
ใช่ใช่
เพื่อสะเดาะเคราะห์ ต่อชะตา ขอวันปีนี้เป็นปีชง สุขภาพแข็งแรงปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บขอเป็นปีชงที่ ดีนะค เฮงเฮงรวยรวยร่ำรวยประสบผลสำเร็จ
อืม ต่อไปก็ ช่อง
ช่องลอดช่องที่สอง
นี่นี่ช่องที่สอง
เพื่อปกปักรักษาจาก
ปก
ภัยร้ายนะคะ
ภัยพาน
อ๋อภัยพาน
อืม
ก็เหมือนกันก็เหมือนภัยรัก
ก็เหมือนกันแหละ <laughs> ไปในช่องที่สองครับ นี่
สวยมากเลยค่ะ
อลังการมาก
อืม เพื่ออยู่ทิพย์วิมานแดนสุขี ให้ประสบความสำเร็จมากๆเลยค่ะ
อันนี้นี่เดี๋ยว เราดู ครับนี่คือช่อง
ขายรถเยอะๆขายเสื้อผ้าร่ำรวยขายรถร่ำรวยค่ะเดือนละแสนสองแสนค่ะ
เป็นช่องที่สามครับ
เดือนละ
ไปต่อไปต่อ
ขายรถได้เงินเดือนละหนึ่งแสนทุกเดือน
แล้วก็นี่ช่องที่สี่นะครับ เพื่อความโชคดีมั่งมีปลอดภัย อันนี้คนน่าจะชอบกันเยอะ ต่อไป ต่อไปช่องที่ห้านะครับ เพื่อมีพลานามัยไร้โรคขาโอ้อันนี้เรา ที่ขอไว้เลย นะครับ
ถ้าแข็งแรงคนที่รัก
ขอให้คนที่รักสุขภาพแข็งแรงครับ
เดินตามที่เขาตั้งไว้ให้นะคะ ไม่นอนเดินไปได้เพราะว่าช่องเลย
ต่อไปช่องที่หกครับ หน้าที่การงานชีวิตรุ่งเรือง
ขอให้ขายรถยนต์ฟอร์ดได้เดือนละหนึ่งแสนบาทนะคะ
หน้าที่
ขายเสื้อผ้าได้เดือนละหนึ่งแสนบาท ได้กำไรเดือนละหนึ่งแสนขายรถได้กำไรเดือนละหนึ่งแสน
<laughs> สาธุด้วย ครับ ต่อไป ช่องที่เจ็ด
มาแล้ว เพื่อเงิน
ฮะ
เพื่อเงินเนื่องนองทองไหลหลั่งนะคะ
อืม ใครก็ชอบ <laughs> โอเค
ขอให้กำไรได้กำไรจากการขายรถเดือนละหนึ่งแสน แล้วก็ขายเสื้อผ้ากำไรเดือนละหนึ่งแสนสาธุ สาธุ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 
<laughs>
มา จะกลับแล้วนะคะ เดินทางปลอดภัยค่ะ เขาเข้านี้หรือว่าเขาเข้าตรงนี้
ไม่รู้สิ
เขาต้องเข้าทางนี้ดิพี่
อืม
นี่เข้ามาตรงนี้เรา
อ่ะไป
เราก็ไป ได้อยู่
อืม อ๋อ ตรงนี้ลมเย็นมาก โอเค ไป เดี๋ยวต่อไปเราจะไป ตลาดอินโดจีน
อินโดจีนนะคะไปกินข้าวนะคะ นี่ก็จะกลับแล้ว
อืม บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่วัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรมนะคะ แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางกลับค่ะ โดยใช้ Ford Ranger รุ่น Limited สี่คูณสี่ นะคะ ตอนนี้ก็จะใช้ระบบ สี่คูณสี่ ลงเขานะคะ โดยขับโดยพี่ฮอนค่ะ
ครับ อ่ะ
ก่อนเลยค่ะ
เริ่มแรกเริ่มแรก เกียร์อยู่ที่เกียร์ N นะครับ เกียร์ N นะครับ นะแล้วปรับมาเป็น สี่คูณสี่โล
ชึง
เสร็จแล้วกดระบบลงเขาครับ โอเค ปั๊บ มา ขึ้น
ก็จะมาขึ้นหน้าจอตรงนี้นะคะ
โอเค ที่เหลือเราก็
ไปกันเลยค่ะ
ใช้ cruise control อย่างเดียว
อู้เฮ้ย
อ่า
รถ
นี่มันทำอะไรเหยียบ คันเร่งก็ไม่เหยียบ
คันนี้นะคะเป็นรุ่น limited นะคะ เครื่อง
เพิ่มความเร็วอะเพิ่มความเร็วด้วย cruise control นะ
เครื่องยนต์สอง อ๋อ โอเค
เราไม่
คันนี้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้านะคะ กำลังแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตร เอ้ย สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรค่ะ กำลังแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนะคะ
เร็วคนนี้ไม่น่าเชื่อถือเลย <laughs> โอเคไหม ไม่ ไม่ต้องเลย
ตอนนี้ก็ใช้ cruise control แล้วก็ใช้ระบบลงเขา
เพิ่มเพิ่มความเร็ว
อันนี้คือไม่ได้เหยียบ อะไรเลยนะคะ
ไม่ ไม่เหยียบ
ค่ะ
ใช่
ก็จะค่อยๆไปอย่างนี้
โอเค เพิ่มความเร็วขึ้นมาหน่อย อ่า
เพิ่มความเร็วขึ้นมาหน่อยโดยการกดเพิ่มเกียร์ที่พวงมาลัยนะคะ
อ่า พอเซตความเร็วให้ได้ระดับที่เราควบคุมได้ก็ ใช้ cruise control
ตรงหน้าจอนู้นก็จะขึ้น สี่ แอล นะคะ ก็คือ สี่ โลนั่นเอง แล้วก็เพิ่มความเร็วจาก cruise control
ใช่ เพิ่มความเร็วได้ อันนี้
ไปกันเลยค่ะ ว้าว ตอนนี้เวลา เก้านาฬิกาหกนาทีนะคะ
อ่าไม่ต้องเหยียบเบรกไม่ต้องอะไร
คันนี้เราต่อ Android Auto นะคะ ก็เชื่อมต่อมือถือนะคะ แล้วก็จะขึ้น จี พี เอส ตรงหน้าจอเลยนะคะ หน้าจอคันนี้ขนาด แปด นิ้วค่ะ ก็บังคับพวงมาลัยอย่างเดียวนะคะอันนี้ ตอนนี้รู้สึกหูอื้อๆนิดนึงนะคะ
ลูกค้านั้นบอก เอ้าโทรศัพท์หาย โทรศัพท์ไป
ดูแชร์ผมใช้เกียร์หกแล้วขับแบบไม่เหยียบเบรก
นี่นะคะ ไม่ได้เหยียบอะไรเลยนะคะ
ใช่กด cruise control อย่างเดียว
กด cruise control อย่างเดียวค่ะ
เดี๋ยวเขาคิดให้เอง
แล้วก็บังคับพวงมาลัยนะคะ อ๋อ มาเที่ยวที่นี่ได้นะคะ มาทำบุญด้วย แล้วก็มาชมวิวด้วย ถ้ามาเช้าๆวิวก็จะสวยมากเลยค่ะ จะไม่ร้อนด้วย อากาศเย็น
ไม่รู้ว่าที่นี่เขามีอะไรเด็ด ตลาดเช้า
ก็น่าจะเป็นตลาดอินโดจีน ถึงข้างล่างแล้วโห
นี่ฝั่งนี้
อ่า วิธียกเลิก
ใช่ไหม
วิธียกเลิกนะคะ
อ๋อไม่ใช่ตรงไป
อ่าพี่ฮอนอธิบายวิธียกเลิกค่ะ
นี่ เข้าเกณฑ์ นะแล้วปรับมาเป็นสี่คูณสอง โอเค กด
แล้วก็
นี่กดออก
กดออก
ปิด
โอเค เพราะว่าระบบขับสี่ของ Ranger นะคะ ก็จะเป็นแบบ Part Time ค่ะ
อืมพี่
สามารถปรับโหมดขับสองหรือขับสี่ก็ได้นะคะ ไปตลาดกันเลยค่ะ
ครับตอนนี้เราอยู่ ร้านมุกดาระเบียงริมโขง
เรามากินเมนูแนะนำอะไรอันนี้เขาบอกว่าปลาน้ำโขงอร่อยมากเราก็เลยมาชิม
ใช่
มา
จัดแต่เมนูปลาอย่างเดียวเลย
จัดแต่เมนูปลา
เพราะว่าวันนี้จะฉลาดนะคะ
อะไรนะ
เพราะวันนี้จะฉลาดมาก
ไม่ใช่เรามาเพิ่มเติมความฉลาดความจริงเราฉลาดอยู่แล้ว
ก็ฉลาดมากกว่าอะไรเนี่ย
แล้วเราก็เลยมาเพิ่มความฉลาดด้วยการกินปลาน้ำโขง